อี พี นี้พาไปรู้จักกับคำว่า The Bloop เป็นชื่อเรียกของเสียงลึกลับใต้ทะเลที่ไม่สามารถอธิบายได้ Bloop นั้นเป็นชื่อเรียกของเสียงความถี่ต่ำมากใต้มหาสมุทร ซึ่งองค์การสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติหรือ เอ็น โอ เอ เอ ของสหรัฐอเมริกา สามารถตรวจจับได้ในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ต้นกำเนิดของ Bloop นั้นยังคงเป็นปริศนาในโลกแห่งความลึกลับและความสงสัยของมหาสมุทร มีเสียงเสียงหนึ่งที่ทำให้ทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจพากันตะลึง และรู้สึกกลัว การบันทึกเสียงที่ได้มาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาจากภายในมหาสมุทรลึกใต้น้ำ เสียงที่ดังอย่างชัดเจนและดังมากจนถูกจับได้โดยเครื่องมือตรวจจับในระยะไกลถึง สามพัน กิโลเมตร และลักษณะของเสียงที่ถูกบันทึกได้ค่อนข้างคล้ายกับเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา เสียงนี้มีลักษณะเป็นเสียงกระทบที่แหลมและหนักหน่วง มันฟังดูเหมือนการระเบิดหรือแรงกระแทกใหญ่ที่มีพลังงานมหาศาล แต่ด้วยความที่ไม่สามารถตรวจจับแหล่งกำเนิดของเสียงได้อย่างชัดเจน ทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดความสงสัยมากขึ้น นักวิทยาศาสตร์หลายคนเริ่มพิจารณาทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับที่มาของเสียงแห่งนี้หนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมก็คือ The Bloop นั้นอาจจะมาจากสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่ยังไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน เช่นพวกสัตว์ทะเลที่มีขนาดใหญ่กว่าที่เราคาดคิด หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ลึกที่สุดของมหาสมุทร ที่เราเองก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่าย มีการพูดถึงสัตว์ที่มีชื่อเสียงในโลกแห่งจินตนาการเช่น มอนสเตอร์ยักษ์คล้ายไคจู ในภาพยนตร์หรือสัตว์ที่มีพลังเสียงที่สามารถกระทบพื้นน้ำได้อย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่บ่งบอกว่าเสียงนี้อาจจะเป็นการระเบิดหรือกระทบจากการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกใต้ทะเล เช่นการเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล หรือการปล่อยก๊าซที่มาจากการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของพื้นทะเล ซึ่งบางครั้งก็อาจส่งเสียงที่มีลักษณะคล้ายกับการเคลื่อนที่ของสัตว์ดังกล่าว แม้ว่า The Bloop ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่เสียงนี้ก็ได้กระตุ้นความกลัวและความตื่นตระหนกของคนในแวดวงวิทยาศาสตร์ และผู้คนที่ได้ยินเรื่องนี้ เพราะเสียงที่มาจากใต้ทะเลลึก ท่ามกลางความเงียบสงัดของมหาสมุทร ทำให้เกิดคำถามที่ว่า มหาสมุทรลึกนั้นเป็นที่พักพิงของสิ่งมีชีวิต ที่พวกเรานั้นไม่เคยพบเจอมาก่อนหรือไม่ หรือว่าเป็นแค่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยี แต่ปัจจุบันคำอธิบายของ The Bloop ก็ได้รับการยอมรับก็คือ เสียงนั้นคือเสียงของภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่ แตกออกจากกันและเคลื่อนที่ในมหาสมุทร เป็นเสียงที่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ มหาสมุทรเป็นที่ที่ยังคงเป็นปริศนาสำหรับมนุษย์ แม้ว่าเราได้สำรวจโลกบนพื้นดินและในอวกาศอย่างยาวนาน แต่สำหรับมหาสมุทรแล้ว ยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัว สิ่งที่อยู่ในความลึกของมหาสมุทรยังไม่เคยถูกค้นพบทั้งหมด และเสียงของ The Bloop เป็นแค่ให้มนุษย์เรานั้นได้ตระหนักถึงสิ่งที่มีอยู่ภายใต้ท้องทะเลลึกนั่นเอง